สวัสดีครับ ดูก่อนนะ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้ศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ทำงานอีกหนึ่งวันนะ แล้วก็หลายๆท่านได้หยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหมน่าเป็นวันหยุดราชการครับ ก็ ขอให้มีความสุขกัน แล้วก็เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยนะ วันนี้ เมื่อวานได้ไปอ่านข้อความข้อความหนึ่งซึ่งคิดว่ามีประโยชน์ นะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณ Arsenal ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ที่เป็น ผู้เขียนข้อความวันนี้นะ แล้วก็ทำให้เข้าใจอะไรได้หลายอย่าง คือในความส่วนตัวตัวเองอ่ะเข้าใจ แต่ว่าก็ยังมีพี่น้องบางคน ไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดกันถึงเรื่องของกฎระเบียบการเงินใหม่นะ กฎระเบียบเดิม กฎการเงินใหม่ รวมถึงสถานการณ์ของ Arsenal ทำไมถึงยังไม่ซื้อตัวสักที ทำไมถึงยังไม่ยอมจ่ายสักที มัวแต่ช้านะ เดี๋ยวก็เป็นรองแชมป์อีกหรอกนะ ยังมีพี่น้องหลุดเข้ามาอีกนะ ทำอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นรองแชมป์อีกหรอก โอ้โห รีบเลย นี่ยังแค่กรกฎานะ คุณมองไปถึงพฤษภาปี ปีหน้าแล้วอะ ใจเย็นๆนะครับ สถานการณ์ของ Arsenal ตอนนี้เป็นไงเรื่องเกี่ยวกับระบบการเงิน และทิศทางที่ควรจะทำต่อไป ควรจะทำอย่างไร อ่า ผมว่าสิ่งต่างๆมันต้องมาบรรจบกัน แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องทำอะไรที่มันถูกต้องชัดเจนนะ มันจะเป็นรากฐานการปูพื้นระยะยาว อยากจะได้ยินหรือว่า โอ้โห Arsenal แม่งขี้โกง อ่ะ เคย เคย เคยอยากได้ยินไหม หลายทีมก็มีบอก โอ้โห ใช้เงินโกง เป็นไง เมื่อไหร่จะโดน เมื่อไหร่จะโดนลงโทษอ่ะ ไม่ไหม หลายทีมไหม แต่ Arsenal ไม่เคยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกัน ซึ่งผมคิดว่า ข้อความนี้เป็นข้อความที่ดี อ่านแล้วเข้าใจง่าย แล้วผมคิดว่าน่าจะทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ในช่องTeeHuayเนี้ยมีความเข้าใจกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า แก้คอแห้งนะครับ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ดูแลอวัยวะภายใน ยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกครับ บูมดิแนกเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ของTeeHuayครับ หนึ่งหลอด ยี่สิบ เม็ด นี่ละลายออกไปในนี้ นี่ละลายไปละ หนึ่งหลอด ยี่สิบ เม็ดครับ หกร้อยยี่สิบ บาท ส่งทั่วไทยนะจ๊ะ นี่จัดได้เลย ไม่ติดว่ากลัวคอแห้งระหว่างพูดนะ จะซัดหมดแก้วเลย เลี้ยงไว้หน่อยครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะมาค่อยๆทำความเข้าใจกันนะครับอย่างที่บอกว่าทำไมดิวของอ่าตัวของ อ่า อ่าใครวะ <laughs> ดูดิดูดิ แบงค์อิตาลีอ่ะ อ่าทำไมถึงทำไมถึงยังช้าอยู่คาราฟิโอลี่อ่านะริคาโดคาราฟิโอลี่ทำไมถึงยังช้านะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัว นะทำไมจะต้องไปดึงเชงขนาดนั้นจะเอาสี่สิบ ห้าสิบก็จัดการไปเลยได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีที่มาที่ไปอ่ะมาเริ่มกันแบบค่อยๆเป็นค่อยไปปูพื้นระบบการเงินอันแรกที่อันเก่าอ่ะ เป็นชื่อใช้ผมผมใช้ชื่อว่าตัว พี เอส อาร์ แล้วกันซึ่งมันเป็นกฎการเงินและความยั่งยืน Profitability and Sustainability Rule ช่างแม่งเอาเป็นกฎอันท้ายคือ กฎการเงินและก็ความยั่งยืนนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลย นะ ตลอดระยะเวลาสามปีสามปีบัญชีฟุตบอลก็คือพฤษภาจบพฤษภานึกออกไหมครับ นะพฤษภาจบพฤษภาเพราะนั้นปีบัญชีใหม่เนี้ยเริ่มตั้งแต่พฤษภา เนี่ยแล้วก็ไปจบพฤษภาหน้า นะปีบัญชีของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะครับ กฎการเงินตัวนี้ง่ายๆคือว่าในตลอดระยะเวลาสามปีของการทำทีมเนี่ย จะต้องห้ามขาดทุนคิดเป็นเงินปอนด์นะครับห้ามขาดทุน เกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์อันนี้เคยพูดไปแล้ว นะสามปีห้ามขาดทุนเกินนะ เกินนะครับห้ามเกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาลองดูง่ายๆเลย นับย้อนหลังไปสามปีเนี่ย นับย้อนหลังไปสามปีเนี่ย เราขาดทุนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับ ขาดทุนย้อนหลังสามปีนะ อ่า รายได้จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เมื่อสามปีก่อนเนี่ยเราได้ไป เล่นบอลอ่าเราไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เราจบที่สองได้ไปเล่นอ่า ได้ไปเล่นยูโรป้าจำได้ไหม ได้ไปเล่นยูโรป้าแล้วก็ตกอ่าแล้วก็ตกรอบแต่ก็เข้าที่สอง แล้วก็ปีก่อนนู้น ไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะปีก่อนนู้น จบที่สองแล้วก็ได้เล่น ยู ซี แอล ปีที่ผ่านมาได้จบที่สองแล้วก็ได้เล่น ยู ซี แอล นะครับรายได้ของปีที่ผ่านมาอาจจะเยอะหน่อย แต่รายจ่ายลองดูสิปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราซื้อแรมเดลซื้อเบนไวท์ซื้อโทมิ นะครับโอเดนการ์ดแซมบี้โลคองกานูโน่ตาวเรสในขณะนี้ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ซื้อเชซุส ชินเชนโก้นะครับทอสซาจอจินโยวิเอล่าคิวิออ และปีล่าสุดทั้งพี่ข้าวเดแคนไลส์ครับคลายฮาวเวตและยูเลียนทิมเบอร์ ก็เลยทำให้ ขาดทุนอยู่ นะพูดง่ายขาดทุนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับเพราะนั้นใครที่มองว่าเรายังมีเงินอะไรพวกนี้อยู่อันนี้มองแค่คร่าวๆก่อนนะเอาแค่ตัวเลขของการซื้อขายนักเตะอะไรพวกนี้เรายังขาดทุนอยู่นะครับไหนจะต้องจ่ายเรื่องของค่าเหนื่อย ค่าเหนื่อยของนักเตะในแต่ละวีคอะ นึกออกไหม จ่ายในแต่ละวีค และไหนจะมีโบนัสพิเศษอีกตามสัญญาที่ให้ไว้เช่นถ้าสามารถเข้าเล่นรอบลึกๆผ่านรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผ่านเข้ารอบสิบหกทีมเนี่ยเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยเป็นอัตราโบนัสและได้ที่สองติดไปแชมเปี้ยนลีกปีหน้าก็จะต้องจ่ายเงินตามโบนัสอีกนะเขาเรียกว่าจ่ายจ่ายตามผลงานอันนี้คือตัวแรก ไอ้ตัวที่สองเนี่ยใช้ตัวย่อว่า เอส ซี อาร์ ก็คือ Squad Cost Rule หรือกฎต้นทุน อันนี้เป็นตัวใหม่ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งคุยกันเมื่อวันที่หกมิถุนายนนี้เองครับ ที่พี่มิเกล อาร์เตต้าเคยประกาศว่าจะต้องทำตัวจะต้องบริหารทีมและต้องปรับตัวกับกฎใหม่ก็คืออันนี้ คืออันเนี้ย กฎนี้คืออะไร กฎนี้นะครับเขาบอกว่า ไม่รู้แหละ ปีที่ผ่านมาคุณมีรายได้เท่าไหร่ คุณ ไม่สามารถใช้เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณไม่สามารถที่จะใช้เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อนักเตะ ฟังดีๆนะ เงิน รายได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่คุณไม่สามารถใช้เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าทีมนั้นได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป คุณจะสามารถใช้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกว่า เราได้ไปเล่นยุโรปเราจะใช้ เงินที่ได้จากกำไรรายได้จากปีแล้วเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับนะ อย่าลืมว่าเราขาดทุนมาตลอดในช่วงสามปี ในช่วงสามปีเราขาดทุนตลอดนะแต่ว่ามันก็ยังมันก็ยัง ใช้คำว่าอะไรคือกฎเนี้ยมันเป็นกฎที่เพิ่งเริ่มใช้ แต่คิดว่าใช้แน่ เริ่มใช้ปีเนี้ย ก็บอกว่าเป็นการทดลองก่อน แต่คิดว่าใช้แน่ๆพี่ต้าเคยบอกบอกว่า เราต้องปรับตัวให้เข้ากับกฎใหม่กันแน่ๆเลย นะครับไอ้กฎเก่าข้างบนน่ะอันตัวนั้นน่ะที่ว่าขาดทุนอ่าไม่เกินปีไม่เกินสามปีไม่เกินร้อยห้านั่นน่ะอันนั้นมันอยู่มานานแล้วมันอยู่มาตั้งสิบ สิบสอง สิบสามปีแล้วนะครับคิดว่ากฎอันเนี้ยก็น่าจะทำให้ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับอีกข้อหนึ่งเป็นกฎใหม่ กฎใหม่อีกข้อหนึ่งเขาเรียก ที บี เอ Top to Bottom and Shoring นะครับ คือเงื่อนไขง่ายๆเลย มันมีเข้ามาอีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่าทุกทีมสามารถ ใช้เงิน ได้ ไม่เกินห้าเท่าของรายได้ของทีมที่อยู่บ๊วย บ๊วยสุด ของปีที่ผ่านมา ใช้ได้ไม่เกินห้าเท่าของรายได้ของทีมบ๊วยแต่อันนี้ดูแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าตกใจเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างเนี่ยปีล่าสุดยังไม่รู้ตัวเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ผมยังไม่รู้ว่ารายได้เท่าไหร่แต่เมื่อปีก่อนนู้นน่ะลองคิดง่ายๆเลยเป็นบอร์นมัธ บอร์นมัธน่ะมีรายได้น้อยสุดตอนเมื่อปีก่อนนู้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านอ่าเราสามารถใช้ได้ไม่เกินห้าเท่าก็ตกที่ประมาณ ตกที่ประมาณอ่า มีรายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านใช้ได้ไม่เกินห้าเท่าก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านกฎข้อนี้ไม่เท่าไหร่ กฎข้อนี้ไม่เท่าไหร่แต่ไอตัวที่น่ากลัวก็คืออันตัวที่สองอ่ะ ไออันตัวที่สองอ่ะ ตัวของ เอส ซี อาร์ ที่บอกว่า จะต้องใช้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของตัวเอง สำหรับทีมที่ได้ไปยุโรปนี่แหละมันก็เลยทำให้ สถานการณ์น่ะ การเงินของเราอ่ะ ดูอาจจะดีแต่มันมีกฎกติกาเข้ามา ต้องใช้ได้ไม่เกินห้าเท่านะยิ่งของปีนี้ผมยังไม่รู้ว่าว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มีรายได้เท่าไหร่เราก็ใช้ได้ไม่เกินห้าเท่าของเขาอ่ะ ยกตัวอย่างอย่างปีก่อนนะเป็นบอลหมัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเราก็ใช้ได้ประมาณเจ็ดร้อยล้าน บวยๆนะทีมบวยสุดท้ายอ่ะก็คงประมาณเนี้ยเจ็ดร้อยกว่าล้านนะแต่มันก็ยังมีอีกว่าจะต้องกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเราอีก ไอ้กฎข้อ ที บี เอ เนี่ยผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตัวบน ตัวบนที่เป็น เอส ซี อาร์ นี่แหละนี่แหละที่ทำให้ค่อนข้างที่จะทำให้เราค่อนข้าง ไม่สามารถ ใช้จ่ายอะไรได้เต็มที่มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคง ยังคงชะงักอยู่อ่านะแล้วมาดูกันสถานการณ์ของ Arsenal ตอนนี้ นะครับของ Arsenal ตอนนี้ บอกเลยว่าตอนนี้เราขาดทุนที่เกินกำหนดไปนะครับแต่มันมี มันมีคำตอบ ให้ว่าเราขาดทุนเรื่องอะไรบ้าง นะก็ขาดทุนนู่นนี่นั่นไหนจะมีเรื่องของการพัฒนาพัฒนา Academy ที่เราเห็นไหมบางทีเราจะต้องเอา Academy เข้ามา เพื่อที่จะใส่ในเงื่อนไขว่าเฮ้ย เรามีการพัฒนา Academy นะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย นึกออกเปล่านึกออกเปล่าตามผมทันนะ นะตามผมทันนะ เราขาดทุนมาครับแต่มันมีคำตอบว่าขาดทุนเพราะอะไรไงขาดทุนเรื่องนู้นเรื่องนี้และที่สำคัญคือเรื่องของการพัฒนา Academy ซึ่งทาง เอฟ เอ ทางอังกฤษค่อนข้างที่จะใส่ใจและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เห็นไหมนักเตะ homegrown อ่ะเห็นป่ะถึงจะมีค่ามากๆเลยอ่ะอ่าดูยกตัวอย่างง่ายๆนะครับไหนจะมีเรื่องของทีมหญิงอีกทีมฟุตบอลหญิงเราและทีมฟุตบอลหญิงเรานี่ ไม่ขี้ๆนะได้แชมป์ลีกด้วยได้แชมป์เอฟเอคัพด้วยนะของทีมลีกอ่ะและทีมลีกหญิงเราเนี่ยเวลาลงเล่น ในเอมิเรต ตั๋วขายเต็มนะพี่น้อง ไปย้อนหลังดูได้แมตช์ต่างๆที่เจอเนี่ยโอ้โหในเอมิเรตตั๋วเต็ม เพราะฉะนั้นทีมหญิงเราทีมเยาวชนเราแม่งก็เก่งขายได้มันก็เลยทำให้พอมีคำตอบว่าเอ้ย เอาเงินไปให้กับการพัฒนา Academy นะซึ่งพวกคุณให้ความสำคัญไงพัฒนาให้กับทีมหญิงไหนจะมีเรื่องของการ ซี เอส อาร์ นะที่การที่จะไปแบบ donate อะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะโครงการที่เขาจะว่า No More Red นะครับเสื้อสีขาวอ่ะแล้วก็ เป็นโครงการที่ Arsenal ทำแล้วได้รางวัลยอดเยี่ยมจากยูฟ่าด้วยก็คือการ donate ต่างๆนะการไปให้ผู้ยากไร้อู้สารพัดลองกลับไปดูนะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมพวกนี้มันก็เลยทำให้ มันมีคำตอบให้กับทาง เอฟ เอ นะก็เลยทำให้ยังไม่ ยังไม่ต้องถึงขนาดถูกลงโทษอ่ะนึกออกป่ะเพราะมันมีที่มาที่ไปไง เราจึงสังเกตว่าทำไมเราดึงเด็กเด็ก academy เข้ามาเยอะมากเอาเข้ามามันทะลุได้ก็ถือว่าโชคดีไปทะลุไม่ได้หมดสัญญาก็ต้องยอมปล่อยแล้วก็ต้องดึงเอาเข้ามาอีกเพื่อที่อะไรเพื่อจะให้มันหมุน นะให้เห็นว่าเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทีมหญิงเราเก่งนะครับลองไปดูนะทีมยุวชนทีมยุทธเราก็เก่งนะเห็นไหมแล้วก็เป็นล่ำเป็นสันเลยพี่แพรมาเตสเกอร์นะครับได้หลายคนเลยทั้งเฟเดริกลุงเบิร์กเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาด้วยนะเฟเดริกลุงเบิร์กจะเข้ามาร่วมด้วยนะก็ เพราะนั้นนี่แหละคือคำตอบนะครับเพราะฉะนั้น พูดง่ายคือเราเองอ่ะ เราเห็นความสำเร็จในสองปีไง เราเห็นความสำเร็จในสองปีว่าเราสามารถที่ต่อกรกับแมนซิตี้ได้ถึงแม้ว่ามันจะจบได้แค่ที่สอง ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเสริมทัพแบบตุ้ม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 แบบทันอกทันใจแต่ว่า เมื่อลองมาดูถึงกฎระเบียบ สามสี่ ข้อนี้อันนี้แหละครับคือทำให้เป็นข้อจำกัด ที่เราจะทำอะไรหุนหันบุ่มบามผลีผลามไม่ได้ ตามทันนะ <laughs> ตามทันนะนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ผมก็ถือว่าผมมาพูดย้ำเตือนให้ตัวผมแล้วกันท่านที่ทราบแล้วก็ขอไปแต่ท่านท่านที่ไม่ทราบแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจ คอมเมนต์กันเข้ามาผมว่าผมพยายามอธิบาย ให้ง่ายๆกระชับได้ง่ายๆมากที่สุดแล้วนะก็อย่าลืม มันมีสามข้อที่มันมีข้อจำกัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เนี่ยก็คือผมคิดว่า เรามาในทิศทางที่ถูกอ่ะ เราไม่ใช่แบบใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายไงไม่งั้นมันจะมี มันก็จะกลายเป็นแบบชนักติดหลัง แล้วก็มันก็จะกลายเป็นรอยด่างของในประวัติศาสตร์อย่าไปคิดว่าโอ้ยกว่าจะกว่าจะลงโทษไม่อีกนานอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ <laughs> ใช่ป่ะเกิดกูกำลังขับเคี่ยวอยู่แม่งอาร์เซนอลถูกตัดแต้ม ก่อยอ่ะจ่อยอ่ะใช่ป่ะเพราะนั้นทำอะไรให้มันถูกต้องดีกว่าผมว่าเราอดทนกับความสำเร็จ อดทนกับอะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างนานแล้ว มันจะอดทนอะไรอีกสักนิด ผมว่าคงไม่ทำให้เราต้องไข้แตก <laughs> ผื่นขึ้น <laughs> อาการคันคงไม่ขนาดนั้นหรอกนะให้ใจเย็นๆนะครับอ่ะสิ่งที่แนะนำก็คือควรจะทำอะไรไม่ตอนนี้ก็คือ หาเงินให้ได้มากที่สุด ถูกไหม ตอนนี้ สิ่งต่างๆที่จะเลี่ยงทำกฎได้คือต้องหาเงินให้ได้มากสุดเพื่อมาชดเชยในการหาเงินให้ได้เข้ามากที่สุดก็คืออะไรครับ ขายนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม นะมีข่าวว่าลีดเดลสันอาจจะ bye bye แล้วนะครับจะไปเป็นทอคนใหม่ที่ขุนค้อนแล้วเดี๋ยวรอความชัดเจนนะครับลีสเนลสัน น่าจะน่าจะนะนะได้ไปโลดแล่น เป็นนักเตะของเวสต์แฮมนะในขณะที่ตัวของฟูแล่มเองขอสู้ราคาต่อกับเอมิลสมิธโลนะครับ สามสิบสี่สิบ นี่แหละ นะอาร์เซนอลต้องการขายประมาณนี้ส่วนลีสเนลสันอยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับประมาณยี่สิบประมาณนี้แล้วก็คริสตัลพาเลซกับเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียนี่คือสามคนที่น่าจะ ผมว่าเผลอๆวันสองวันนี้อาจจะรู้เรื่อง ถ้าไม่ได้ขึ้นเครื่องไปอเมริกาในวันที่ยี่สิบกันแน่นอนแล้วมันจะชัดเจนนะครับนะครับนะก็ อย่างที่บอกครับในการที่เรา หาเงินมาได้ในตลอดช่วงฤดูกาลที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการต่อสัญญากับเอมิเรตส์ก็มีรายได้อยู่นะแล้วก็ขยายสนามซ้อมให้โชบาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์รถยนต์ เอ็ม จี มาเป็นสปอนเซอร์โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Google Pixel ก็มาเป็นสปอนเซอร์รวมทั้งเครื่องดื่มชูกำลังพรามด้วยนะแต่มันก็ยังเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากพอแหละ เพราะว่าอย่างที่เขาเปิดเผยมาอย่างดีลใหญ่สุดในการที่ต่อสัญญากับเอมิเรตส์เกี่ยวกับเรื่องสนามเนี่ย ก็ได้เป็นเงินห้าสิบล้านปอนด์ นะได้เป็นเงินห้าสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าค่อยๆรวบรวมไปจับนู่นจับนี่นะมาผสมผสานกันและอย่างหนึ่งตอนนี้ อาร์เซนอลเราขายได้สปอนเซอร์มันก็จะวิ่งตามนะครับดูได้จากค่าตัวซึ่งเดี๋ยวเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะครับเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะอย่างสมิธโลเนี่ย ทางอาร์เซนอลก็เพิ่งปฏิเสธไปครับเพิ่งปฏิเสธฟูลแลมไปสามสิบล้านปอนด์เพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะขายได้มากกว่านี้นะเราน่าจะขายเอริลสมิธโลได้มากกว่านี้ รวมถึงเอ็ดดี้ เอ็น เค ที ด้วยเพราะฉะนั้น อย่างที่บอก พวกเรา ต้องเข้าใจที่ผมพยายามพูดเนี่ย ผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่ที่ในช่องเราเนี่ยให้มีความเข้าใจถึงบริบทเข้าใจถึงทิศทาง เข้าใจถึงวิธีการทำงาน ของสโมสร Arsenal นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยไหนเราไหนบอกพี่เจ้จะให้อีกสองร้อยไง โอเคให้มาอีกสองร้อยแต่ถ้ามาย้อนกลับไปมองดูกฎกติกาทั้งสามข้อ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นน่าจะมองอะไรเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นว่าเหตุใด ทำไม เพราะอะไร โอเคไหม <laughs> น่าจะโอเคนะเออพยายามเขาพูดอธิบายให้เข้าใจเพราะนั้น อย่างที่บอกเราก็ต้องพยายามที่จะเอานักเตะเข้ามา และนักเตะคนที่จะเข้ามาเราก็ต้องยอมจ่ายแต่จะต้องจ่ายในแบบที่เราจะต้อง play safe ที่สุด อย่างเช่นในรายของริคาโด คาลาฟิโอลี นะทั้งสี่สิบเป็นสี่สิบห้าแล้วบวก add-on อีกห้านะแล้วก็ไหนจะบวกพ่วงด้วยว่าถ้าเผื่อ Arsenal ขายคาลาฟิโอลีไปในอนาคตจะมีเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่นี่แหละนี่แหละมันเป็นอะไรที่ช่องทางอะไรต่างๆแม้กระทั่งการที่จะส่งยาคุบ คิว อาร์ ไปด้วย เป็นตัวแถมให้ด้วยอ่าก็พูดตรงๆให้เอาไปใช้งานก่อนแต่ตัวยาคุบมีความรู้สึกไม่อยากไปโบโลญา <laughs> จูเวนตุสอยากไปจูเวนตุสหรือว่ามิลานอะไรสักอย่างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ ถามว่ายากไหม ก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่าเชื่อว่า ความสามารถในการเจรจาของทีมธุรกิจของเราในการนำทัพโดยพี่เอดูกัสปาน ซึ่งผมว่าเขาก็ยอดเยี่ยมนะและก็การเข้าไปพูดคุยต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในรายของนิโก้วิลเลียมเนี่ย มีข่าวบอกว่าจะใช้แผนเดียวกันเลยกับที่ ใช้กับพี่ข้าวดิแคนไลซ์ในการที่ ยกพลบุกเข้าไปหาและพูดคุยถึง ทิศทางถึงโปรเจกต์ให้ตัวนักเตะได้เข้าใจ เหมือนอย่างที่เคยทำกับพี่ข้าวดิแคนไลซ์จำได้ไหมครับพอเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บพี่ข้าวบอกโอเคพี่ต้า ผมไปอยู่กับพี่แต่พี่ไปคุยกับเวสต์แฮมให้รู้เรื่องเรื่องค่าตัวให้จบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ complete ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นใครไม่เข้าใจก็ ไม่เข้าใจต่อไปแต่ผมว่าพยายามจะอธิบายไม่ใช่มาแบบมาพูดเพื่อสโมสรนะแต่ด้วยเหตุด้วยผลมันมีหลักการอย่างนี้มีหลักเกณฑ์อย่างนี้มีกฎเกณฑ์อย่างนี้ เราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง เพื่อความไบใจ <laughs> เพื่อความไบใจ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ ต่างๆอย่างเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าโอ้แล้วที่ไอ้ทีมอื่นมันเมื่อไหร่จะถูกโทษช่างแม่ง มันผ่านมาแล้วก็ช่างแม่ง ถูกป่ะเราอะทีมของเราเองไปให้ถูกต้องไปในทิศทางที่ถูกต้องดีกว่าสบายใจกว่าถูกป่ะอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะนั้น หวังว่าตรงนี้ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะหรือไม่เห็นด้วยเห็นด้วยตรงไหนยังคงมีความคลุมเครืออะไรอยู่เม้นเข้ามาในนี้ได้นอกจากตัวผมแล้วผมว่ายังมีพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องที่มีความรู้ความสามารถรอบรู้รอบด้านมาช่วยตอบแน่นอนนะครับก็หวังว่าที่วันนี้มาพูดคุยน่าจะ พอจะทำให้ รู้สึกโอเคขึ้นนะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปครับดู deadline นะง่ายๆยี่สิบที่จะขึ้นเครื่องเนี่ย ใครตกเครื่องมั่ง <laughs> ใครตกเครื่องมั่งถ้าใครตกเครื่องกันน่าล่ะยกเว้น สี่ห้า คนที่เพิ่งเตะรอบชิงยูโรนะอันนั้นไม่เกี่ยวนะอ่ามาร์ตี้กับ มากันเยสก็พักผ่อนอยู่มาร์ตี้นี่แหมไปล่องเรือเลยนะไปล่องเรือกับแฟนแต่ผมขออนุญาตไม่เอารูปลงแล้วกันครับเป็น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  private เขาไปล่องเรือกับแฟนมีความสุขก็พักผ่อนเป็นการพักผ่อนนะก็คงประมาณนี้หวังว่าวันนี้คงจะได้ประโยชน์กันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับที่ Original Arsenal Fan Club ด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับเดี๋ยวได้หยุดยาวระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับอะไรที่มันควรดื่มก็ควรดื่มอะไรที่มันไม่ควรดื่มก็อย่าเพิ่งไปดื่มขับรถขับลาทำให้ร่างกายตัวเองสดชื่นแจ่มใส ช่วยได้ช่วยได้ <laughs> ขายของ อืม คุณสุดยอดอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ